สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์1ครับมาดูเรื่องแรงเสียดทานครับนิสิตลองจินตนาการตามอาจารย์นะครับ ถ้ามีกล่องลังใบใหญ่นะครับมวล m วางอยู่ที่พื้นเส้นสีขาวของอาจารย์นี่คือพื้นนะครับอันนี้คือลังใบใหญ่มวล m เวลาเราจะอธิบายการเคลื่อนที่ต่างๆของวัตถุเราใช้กฎของนิวตันใช่ไหมครับโดยเฉพาะกฎข้อที่2ของนิวตัน ซิกมา F เท่ากับ ma กล่องวางอยู่นิ่งๆสมมุติว่ามันนิ่งเทียบกับแกนอ้างอิงของอาจารย์นะครับสมมติว่านี่เป็นแกนอ้างอิงของอาจารย์นะครับนี่ อาจารย์วางไว้ตรงนี้เลยแกนอ้างอิงนะครับอันนี้แกน x แกนตั้งก็เป็นแกน y นะครับนี่ ทุกครั้งที่เราจะอธิบายอะไรเนี่ยเราก็จะใส่แกนอ้างอิงเสมอนะครับยกเว้นว่าเราจะละไว้ในสถานที่เข้าใจ อันนี้จุดตรงนี้คือจุด00ของอาจารย์นะครับคือจุด origin จุดอ้างอิงของอาจารย์นะครับ กล่องที่วางอยู่บนพื้นเนี่ยถามว่า มันมีแรงอะไรกระทำกับมันบ้าง นะครับมันวางอยู่นิ่งๆเทียบกับแกนอ้างอิงเนี่ยแสดงว่าไอ้ตัว A เนี่ยเป็น0ถูกไหมครับ ค่า A เนี่ยเป็น0แสดงว่าซิกมา F เท่ากับ0มันมีแรงอะไรกระทำบ้างเราก็ตอบตามกฎข้อที่3ใช่ไหมครับแรงที่1ที่กระทำก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกถูกไหมครับ ก็คือแรง mg ดึงลงข้างล่าง ในทิศลบ y ถูกไหมครับ แล้วก็ กฎข้อที่3บอกว่าเมื่อไหร่ที่มีแรงกระทำเนี่ยมันก็จะถูกแรงปฏิกิริยาเมื่อไหร่ที่มีแรงกิริยากระทำ มันก็จะถูกแรงปฏิกิริยาต้านกลับมาเห็นไหมกล่องมันวางอยู่นิ่งได้เนี่ยจะปล่อยให้มีเฉพาะแรง mg เฉยๆไม่ได้มันจะตกลงไปใช่ไหม แต่ว่ามันไม่ไปไหนก็เพราะว่ามันมีแรงจากพื้นดินเนี่ยจากพื้นเนี่ยนะครับกระทำย้อนกลับขึ้นไปนะครับ แรงเนี่ยมันจะตั้งฉากกับพื้นผิว เขาจึงนิยมใช้คำว่า n ใช้ตัว n เพราะว่าตัว n มาจากคำว่า normal normal นี่แปลว่าตั้งฉากนะครับในที่นี้ไม่ได้แปลว่าธรรมดานะครับ normal force เนี่ยก็คือแรง n ก็คือแรงคู่ปฏิกิริยาของไอแรงที่กด ตั้งฉากกับพื้นผิว นั่นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น ในกรณีอย่างนี้ถ้าเราพิจารณาแกน y ถ้าพิจารณาแกน y นะซิกมา fy นะครับ กล่องไม่ได้เคลื่อนที่ตามแนวขึ้นลงคือมันอยู่นิ่งๆแสดงว่าซิกมา fy เท่ากับ0พอดูปุ๊บก็จะรู้เลยว่า n เนี่ยเท่ากับอะไรครับ mg นั่นเองขนาดของ n เนี่ยต้องเท่ากับขนาดของ mg แต่ทิศทางตรงข้าม สมมติอาจารย์ให้สมการที่1นี้ไว้นะครับ คราวนี้มาดู ถามว่า <coughs> กล่องที่วางอยู่บนพื้นเนี่ยมีแรงเสียดทานไหมครับ ตอนนี้ที่วางอยู่บนพื้นมีแรงเสียดทานหรือไม่ นี่น่าสนใจครับเป็นคำถามที่น่าสนใจอ่ะนิสิตก็จินตนาการตามอาจารย์นะครับ สมมุติว่านิสิตออกแรงผลักกล่องครับ ออกแรงอย่างเต็มที่เลยนะครับ นี่ครับ ออกแรงผลักกล่องด้วยแรงขนาด F ก็แล้วกัน ด้วยแรง F สีเขียวเนี่ยที่อาจารย์วาดเนี่ยนะครับ ออกแรงผลักกล่องด้วยแรง F ก่อนที่จะออกแรงผลักกล่องเนี่ย ถ้าเป็นแกน x ซิกมา F จะต้องเป็น0เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ขยับถูกไหมครับ พอออกแรงผลักแล้วเนี่ย F ก็ยังไม่ขยับ F ก็ยังไม่ขยับ แต่ว่าเราออกแรงไปแล้วเนี่ย F ต้องบวกกับแรงอะไรสักอย่างที่มาต้านมันถึงจะเท่ากับ0แรงนี้แหละครับนิสิตเราพบว่ามันคือแรงที่ต้านการเคลื่อนที่ที่มันเกิดขึ้นที่พื้นผิว แรงตัวนี้เราเรียกว่าแรงเสียดทานนะครับมันเกิดตรงนี้เลยครับ ในทิศทางตรงข้ามกับ F ใหญ่ที่มากระทำมัน เขาใช้ชื่อว่า F เล็กที่ย่อมาจาก friction force เห็นไหมครับเขาใช้ F เล็กตัวนี้นี่แหละครับเพราะฉะนั้น F ใหญ่ออกแรงเข้าไปบวก F เล็กเนี่ยจะเท่ากับ0นั่นหมายความว่าแรงเสียดทาน F เล็กเนี่ยจะมีขนาดเท่ากับแรงที่เราใส่เข้าไป แต่ว่าในทิศทางตรงข้ามนั่นเองนะครับโอเคเนาะอันนี้สมมติอาจารย์ให้เป็นสมการที่2ไว้ให้ไว้เฉยๆครับเผื่อจะกล่าวถึงคราวนี้มาดู เรามาสนใจว่าไอ้แรง F ใหญ่กับ F เล็กเนี่ยมีความสัมพันธ์กันอย่างไร คือเราสนใจว่าไอ้แรงเสียดทานเนี่ยมันขึ้นกับอะไรบ้างนะครับมันขึ้นกับอะไรบ้างนิสิตคิดว่ามันขึ้นกับอะไรบ้างครับเขาก็ลองมาพลอตดูนะครับวันนี้เป็นกราฟนะครับ กราฟระหว่างอะไรกับอะไรเขาสนใจกราฟระหว่างแรง F ใหญ่นี่ F ใหญ่กับแรงเสียดทาน แรงเสียดทานเนี่ยกับแรง F ใหญ่จะมีความสัมพันธ์กันยังไงก่อนที่จะออกแรงผลัก F ใหญ่เป็น0แรงเสียดทานก็ต้องไม่มีถูกไหมครับเพราะว่าถ้ามีมันก็เลื่อนไปทางซ้ายสิถูกไหมมันไม่มีแรงเสียดทานเพราะฉะนั้นกล่องที่ตั้งอยู่นิ่งๆไม่มีแรงเสียดทานตรงนี้นะครับพอเราเริ่มออกแรงเสียดทานเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นกล่องยังไม่ขยับ A ยังเป็น0อยู่นะกล่องยังไม่ขยับในช่วงแรกอะแรงเสียดทานก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามแรงที่เราออกขึ้นไปออกแรงขึ้นไปเพราะกราฟก็จะเป็นเส้นตรงที่ F เท่ากับ F ใหญ่เท่ากับ F เล็กขึ้นมาอย่างนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับโอเคนะครับอาจารย์วาดให้มันตรงๆหน่อยนี่ขึ้นมาอย่างนี้ F ใหญ่เท่ากับ F เล็กนะครับพอถึงจุดหนึ่งครับนิสิตถึงจุดหนึ่งปรากฏว่ากล่องมันเริ่มเคลื่อนที่พอดีแรงเสียดทานเนี่ยมันจะลดลงหน่อยนึงครับลดลงหน่อยนึงอาจารย์มันเป็นเส้นตรงอันนี้เป็นผลการทดลองเลยนะครับเนี่ย <laughs> เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นแรงเสียดทานก็จะลดลงหน่อยนึงแล้วค่อยคงตัวต่อไป นะครับเป็นแบบนี้กราฟระหว่าง F ใหญ่กับ F เล็กเป็นแบบนี้ นะครับ ถ้าเกิดมานิยามเขาก็นิยามเรียกนะครับจุดสูงสุดที่ทำให้กล่องก่อนจะเคลื่อนที่หรือเคลื่อนที่พอดีเนี่ยเขาเรียกว่า FS ย่อมาจากแรงเสียดทานสถิตนะครับ แรงเสียดทานสถิตหรือ static friction force อาจารย์เขียนภาษาอังกฤษนะครับให้พวกเราชินนะครับ แล้วก็เมื่อมันเคลื่อนที่แล้วเนี่ยนะครับ เมื่อเคลื่อนที่แล้ว อาจารย์โปรเจกต์มาตรงนี้ แล้วก็ใส่ให้เป็นจุดหน่อยเพราะว่ามันเหมือนโปรเจกต์ทุกคนก็วาดลงไปในสมุดก็แล้วกันนะครับนี่ ไอ้ตรงเนี้ยเขานิยามเป็น FK ครับ K เนี่ยย่อมาจากคำว่า kinetic เนี่ย kinetic แปลว่าจลนะใช่ไหมจลนะพลังงานจล kinetic friction force แรงเสียดทานจลแรงเสียดทานสถิต โอเคไหมนิยามนะขั้นนี้คือขั้นนิยามนะครับ เอาเป็นว่าแรงเสียดทานสถิตก็คือแรงเสียดทานที่วัตถุเริ่มเคลื่อนที่พอดี ตรงนั้นนะ F เท่ากับ F เนี่ยเท่ากับแรงภายนอกที่มากระทำเริ่มเคลื่อนที่พอดีแรงที่ทำให้เริ่มเคลื่อนที่พอดีนั่นแหละแรงเสียดทานสถิตคือแรงที่ต้านแรงที่ทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่พอดี ส่วนแรงเสียดทานจลก็คือแรงเสียดทานที่ออกแรงขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ไป นั่นเองนะครับ เอาละ เรารู้ concept รู้นิยามตัวนี้ละนิสิตลองมาดูครับคราวนี้อาจารย์จะตั้งคำถามว่าไอ้แรงเสียดทานเนี่ยจะมากจะน้อยขึ้นกับอะไร ดูจากสมการที่1สมการที่2แรงเสียดทานจะมากจะน้อยขึ้นกับ1แหละมวลของกล่องใช่ไหมครับขึ้นกับมวลของกล่อง ถ้ามวลหนักๆนึกถึงความเป็นจริงครับถ้ามวลหนักๆเนี่ยแรงเสียดทานก็จะมากตาม เพราะฉะนั้น F เนี่ยนะครับแรงเสียดทานเนี่ยมันก็จะขึ้นกับมวลของกล่อง จากสมการที่1ถ้าขึ้นกับมวลค่า G เป็นค่าคงตัวแสดงว่ามันขึ้นกับ N นั่นเองนะครับมันแปรผันกับ N นั่นเอง โอเคไหมครับ แล้วก็มันก็ขึ้นกับสภาพพื้นผิวถ้าผิวขรุขระลักษณะของพื้นผิวอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น มันก็เป็นคุณสมบัติเฉพาะของพื้นผิว นะครับเขาก็เลยตั้งตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมา F เท่ากับ mu n โดยที่ไอตัว mu เนี่ยเขาเรียกว่า สัมประสิทธิ์ของแรงเสียดทานนั่นเองนะครับไอตัวเนี้ยตัว mu n ตัวนี้เขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน สัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน friction coefficient นะครับ friction coefficients โอเคนะครับ สัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน ก็ไอตัวมิวมันก็จะขึ้นกับสภาพพื้นผิว เพราะฉะนั้นในตรงนี้ก็ต้องวัดออกมาจากการทดลองนะครับ ส่วนตัว n เนี่ยก็เป็นขนาดที่ได้มาจากสมการที่ 1 ใช่ไหมก็คือแรงกดทับลงไป นะครับ ก็คือ mg นั่นเองในที่นี้นะครับ แรงเสียดทานในตัวอย่างนี้ก็คือ mg แต่ว่าสิ่งที่เราต้องจำก็คือ F เท่ากับ mu n นั่นเองนะครับ นี่คือ concept ของแรงเสียดทานครับนิสิตแต่คราวนี้มันก็ไม่ได้ง่ายแบบนี้เนาะเดี๋ยว คลิปจะยาวเกินไปอาจารย์ขอจบเท่านี้ก็แล้วกัน สรุปแล้วองค์ความรู้ที่เราต้องจำไว้ตอนนี้ก็คือ F เท่ากับ mu n เป็นการทบทวนที่เราเรียนมานะครับ สวัสดีครับ